อินเสิร์ตภาพเอาไว้ตัดต่อ เอา
I'm good, yeah, I'm feeling
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวตั้งตัวตี
alright.
วันนี้
Baby, I'ma have the best
เราจะไป
ไหลดึกแล้ว
ที่
night of my life.
ไหนแล้วนะ
Wherever it takes me, I'm down for the ride.
เกาะพะงันครับ Half moon party แรก
You know I'm good, yeah, I'm feeling alright.
ที่เขาเปลี่ยนมาจัดบนหาด วันนี้
'Cause I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride.
พร้อม Are you ready?
ไปไหนกันครับวันนี้
ครับไอ้กล่องงานครับกล่องงาน
แล้วงานการไม่ทำเหรอ
พอดีทิ้งงานมาก่อนแล้วค่อยว่ากันครับ
ไอ้ขันษา ขี้เมาทั้งเรือ
ขี้เมาไม่ว่าขี้เอาด้วยครับ
คืนก็เมา
กันเลยนะครับ
เมาบนบกยังไม่สะใจเมาลงเลยลงเลย บอยโมเสส ยกเรือครับก่อนออกเดินทาง
แต่ต่อแล้ว
มีน้ำมันเครื่องบินอย่างนี้นะ
กับข้าวออกเทน280ลิตร
เหนื่อยไก่
ตายเอาเสื้อเมียมาแจกเพื่อน ตายตายตาย
สีดำมันเหลือ
ยังเขาชักเอาเห็นไหมมาดูชักตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตั้งแต่กับพี่
นั่งชักกันกับพี่อิวแล้ว
เขาเมื่อวานหัวหน้าแก๊งไปด้วยเหรอ นะครับตอนนี้ น้ำมันพลายได้ลงเรือเรียบร้อยนะครับ เหมือนเป็ดเลย
เห็นไหมเห็นไหม